ก็สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์โจนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับ การใช้ AI ตัวเก่งที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ ก็คือไอ้เจ้า ChatGPT นี่เลยนะครับ เจ้า ChatGPT ตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ พี่ๆสามารถที่จะไปดาวน์โหลดที่ Play Store หรือ App Store มาได้เลยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ ก็คือดาวน์โหลดมาก็เข้าไปดูฟังก์ชันนะครับ สามารถล็อกอินการใช้งานผ่านอีเมลของเราได้เลยนะครับ ฟังก์ชันหลักๆ ที่ผมใช้ก็คือการ search หาข้อมูลต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่าล่าสุดนี้เขามีการอัปเกรดนะครับ การเพิ่มการถ่ายรูปพี่ๆเห็นไหมฮะ การเพิ่มการถ่ายรูป การเพิ่มข้อความรูปภาพนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์รูปภาพได้ด้วยนะครับ พี่ๆสามารถที่จะส่งรูปภาพให้เขาวิเคราะห์ได้เลย ที่ผมชอบมากก็คือส่งรูปภาพไปให้เขาวิเคราะห์การตลาด วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ หรือสอบถามต่างๆได้เลย หรือจะพิมพ์เนื้อหาแบบเพียวๆได้เลย สอบถามได้ทุกเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างสอบถามขอข้อมูลนะครับ ขอข้อมูล การทำอาหาร เมนูไก่ให้ 10 รายการนะครับ ดูนะครับ เขาก็จะวิเคราะห์ให้เราเลยได้เลยครับมาสเตอร์โจนี่คือรายการอาหาร 10 เมนูนะครับ ต้มยำกุ้งเมนูผมไม่ได้ใส่เป็นเนื้อสัตว์อะไรเนาะผมใส่ต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานนะครับ เขาก็จะพิมพ์มาเลยเห็นไหมพร้อมเป็นวิธีการตั้งเขาเรียกอะไรนะครับ การตั้งค่าไม่ใช่ดิ เป็นวิธีของเครื่องปรุงวิธีทำมาให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ มันมีความละเอียดมากกว่านั้นอีกนะครับ ที่ว่าเขาจะใส่ให้เรานะครับไอเนี้ยเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำเลย ไม่ได้ใช้ไอตัว Google Search อีกแล้วนะครับ มาใช้เจ้า ChatGPT แทนนะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดใช้กันนะครับ อันนี้คือใช้โปรแกรมนี้ใช้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ถามได้ทุกเรื่องนะครับ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับ เขาก็จะมีข้อมูลให้เราทุกเรื่องเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเห็นไหมเขาก็จะพิมพ์จนเราที่เราขอไปคือ10รายการใช่ไหมฮะเขาก็จะพิมพ์มาให้10รายการเลย อย่างเจ๋งนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ โปรแกรมเจ้า ChatGPT นี้ง่ายมากๆนะครับ ไปดาวน์โหลดใช้งานเลยนะครับ ที่ App Store และ Play Store นะครับมาถึงน้ำพริกปลาทู วัตถุดิบปลาทูพริกกระเทียมหอมแดงน้ำปลาโหมีวิธีทำมาด้วยนะครับ อธิบายนะครับ ช่วยอธิบายเราถามเขาต่อ อธิบาย ช่วยแนะนำการทำอาหารของหวาน1รายการ พร้อม1รายการ พร้อมรายละเอียด ถามเขาไปอย่างนี้นะครับนะ ได้เลยครับเห็นไหม นี่ ผมได้พิมพ์คำว่าของหวานเนาะเมื่อสักครู่นะครับ เขาก็ส่งให้เราเลยเห็นไหมเขาส่งมาให้เราแบบนี้เลยนะครับ มีกุ้ง 300 กรัม ตะไคร้2ต้น ใบมะกรูด 5 ใบ ฉีกเป็นชิ้นๆ ข่า 3 ถึง 4 แว่นหั่นกลบพริกขี้หนู มีวิธีทำแบบละเอียดมาให้เราเรียบร้อยเห็นไหมฮะ พิมพ์มาให้เรียบร้อยเลย นี่คือข้อดีของไอ้เจ้าโปรแกรม ChatGPT นะครับ AI ChatGPT นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้รูปภาพส่งรูปภาพไปให้เขาวิเคราะห์นะครับ สมมุติเราจะหารูปภาพหนึ่งรูปอ่ะผมไปที่แกลเลอรี่แล้วกัน ช่วยสมมติผมส่งรูปภาพนี้ไปเพิ่ม ช่วยวิเคราะห์รูปภาพนี้หน่อย วิเคราะห์รูปภาพนี้นะครับ ช่วยวิเคราะห์รูปภาพนี้ส่งไปนะครับ เขาก็รอสักครู่นะครับ รูปภาพคุณอัปโหลดเป็นโฆษณาของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใช่ไหม CBD นะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์ภูคาวเอ็กตร้าไวท์ CBD โหมาแบบละเอียดยิบเลย เพื่อนๆพี่ๆ อันนี้คือแบบละเอียดแบบดูวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้ด้วยไอ้ยะไม่ธรรมดานะครับอันนี้คือไม่ธรรมดา สุดยอด ดูมาแบบเพียบเลยนะครับ เพียบเลย เพียบเลยนะครับ นี่เห็นไหมสรุป แค่ภาพเดียวเนี่ยเขาสรุปให้เราขนาดนี้นะครับ ดูคือค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ค่อนข้างละเอียดมาก ก็อันนี้ก็คืออย่าลืมไปโหลดใช้กันนะครับ โปรแกรมเจ้า ChatGPT ใช้งานฟรีนะครับ อีกเมนูหนึ่งก็คือที่ผมชอบใช้ก็คือการใช้ตรงรูปหูฟังตรงนี้นะครับ พี่เห็นไหมตรงรูปหูฟังตรงนี้นะครับ แต่ผมใช้ไม่ได้เพราะว่าผมบันทึกเสียงอยู่นะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยเสียงมันจะหายเนาะมันเป็นการสนทนานะครับ กับตัวละครอยู่ในเจ้า ChatGPT นี้ได้เลย โดยไม่ต้องพิมพ์นะครับ ถามอะไรเขาก็ตอบนะครับ ถามอะไรตอบได้นะครับ อย่าลืมไปโหลดใช้นะครับ เจ้า ChatGPT ที่ Google Play นะครับ หรือ App Store ก็ได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ มาฝากประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ